เดี๋ยว ไม่ต้องออกแรงเลย
นี่นี่ตามมาต้ามา
เราจะต้อง
ไปเร็ว
ระวังระวังฟาดหล่นน้ำไปกันนะ
ระวังลื่นนะ สวัสดีค่ะ
ตามมาต้ามาเอาต้าจะต้องหาปลาเข็มให้เจอตามต้น
สวัสดีครับ
เอาโต้ต้องเสียงเบาๆแล้วหวานว่าเอาโต้ตื่นเต้นเกินไปแล้วมันเลยหายนี่นี่หนึ่งตัว
มานะ เอาเกลียนมาด้วย นี่ ไหน
มีปลาเข็มด้วยเหรอ
ว้ายมีปลาเข็มหลายตัวเลยค่ะ
ใช่เขาเลี้ยงอุ้ย3ตัวเลย 4ตัว5ตัวเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไหน
5ตัว6ตัว7ตัว8 ตัว 9ตัว 10ตัว 11ตัว
เอามานี่เอามานี่เจ๊หอมเดี๋ยวเจ๊หอม
โอ้
มานี่มานี่มานี่
1,3,500 ล้านตัว
เออเยอะไปเยอะไป
เราทำได้ดูดิ ไหนแล้วทางไหนทางเดิมนั่นแหละ
แล้วเรา
แล้วลองตามฉันมานะ
เราก็ไม่ต้องโวยวายสิแล้วอ่ะ
ลุงตู่ลุงตู่ลูก ยกขาสูงสูง ยกขาสูงสูงปุ๊บ ขึ้นไป
ถ้าจะไปตรงนู้นเหรอ
ใช่
ถ้าไปตรงนู้นเดี๋ยวพี่นำ
แต่ว่าคนน้ำหนักเยอะไปไม่ได้นะ
โอเคค่ะ
ไป
นี่ไงปลาเต็มเลย เห็นไหม
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นไหม
อันนี้มันโยกเยกมากนะ
ระวังนะตรงนี้ ตรงนี้เดินมา
ต้องเอาไป
ระวังนะ
เฮ้ยน่ากลัว เดี๋ยวเจ้าของจับมือเข้าไปนะเดี๋ยวเอาตะล่วง
ไม่จับมือฉันหรอก
เป็นการเข้าค่ายเสือที่
เราต้องค่อยๆลงตรงนี้นะ
เอา ทำไมออโต้ไม่คาดสลิงวิ่งข้ามบ่อน้ำไปเลย นี่ก็จะเรา เอา
นี่ครับเต็มเลย
แสนล้านเมตร
เอาเนี่ย ปลา
ไหนได้33,000
มันอยู่ในน้ำอ่ะ
อุ้ยโทษค่ะระวัง
เอ๊ะ
อุ้ยอันนี้
อันนี้มันคือจิงโจ้น้ำ เฮ้
ฮัลโหล เออหวานก็เออเหมือนก็ถามเขาว่ามีตรง
ตามที่ผมไปที่ผมคือ หัวหน้าแก๊งแบก
เดินมาฝั่งข้าง
ไปก่อน โอ้ยเป็นทางที่พิเรนที่สุดที่ต้องเจอมา อย่าถ้าตกลงไปนะ ตายอ่ะ
ไม่ตายแต่ว่าโดน
เฮ้ย เราไปเล่นกับปลาหน่อยไหม ปลามีเหรอ
นี่มาดูตัวโซนนี้
เฮ้ยอย่าพาไปเยอะ น่าจะ อาจจะมาพักตรงจุดนี้ก่อนไหมหนิงเขาหายไปไหนเลย
แม่เดียว
ว้า ระวังนะแถวๆนี้มีแมงมุม จริงเหรอ ใช่มีแมงมุม ต้องเป็นคนกลัวแมงมุม ทำไมอ่ะ ต้องเป็นคนอยาก
อืม
ทางมันแคบ
No problem.
ต้องไม่อยากกลับมากเลย ซึ่ง เมื่อบุมนั้นรู้สึกที่เราเกลียดมันมากเลย
เหยียบอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบผักลุงโตเขา
จริงเหรอ ถ้ายังเกลียดถ้าเจอนะบอกว่าต้องบอกว่าเกลียด ถ้าฉันเจอกบนะฉันอยู่ไม่ได้ฉันบายกลับบ้าน ฮะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกับ ไอ้นี่เลย
ระหว่าง ต้องเขาไม่เอามัน มาจากรองเท้าพี่กับเพื่อน
เราจะลอง
อยากรู้ไหมว่ามันลึกแค่ไหน
เล่นตรงนี้ดู อย่า
ไม่เธออยากรู้
ถ้าอยากรู้ก็ต้อง
ทำไม
เอาด้วยจ้า
ไม่ได้จ้า
อันนี้จ้า
อันนี้สมมติจ้า
โอเคได้จ้า
เอามาอุ้ย
เอาต้องมีอันนึงจ้า
อันนี้มาอันนี้ดีไหมจ้ามาเอาวางไปเอาวาง
ลองดิ
ไม่อันนี้มันไม่แข็ง
อ๋อโอเค
แก
สละ โห ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าตรงนี้มันจะลึกกว่า
ลึกเหรอ เนี่ย ต้อง มาคั่วไปเลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าตรงนู้นก็จะแบบว่า
ลึก
มันถึงขา
ถ้าถึงขวาประมาณนี้ใช่ไหม
อยากรู้ว่าตรงนู้นเท่าไหร่
ไปลองกัน
อ๋อถึงขาเอง
มาตามต้องมา
ประมาณนี้
โอ้โห
แต่ตรงนั้นน่าจะลึกนะระวังนะ
ป่าดงดิบเป็นแข่งยาก ก็แม่ดีๆนะ
เอาต้องคอยช่วยจับมือ
ดีๆนะ พี่หอมระวังให้ดีนะ
ลึกมาก
ถ้ากดก็เมฆอ่ะ
ใช่ตรงนั้นน่าจะลึกนะ
ถึงพุงก้อนเมฆ
ไปแล้ว
เจ้าของดูพริกดูน้องก้อนเมฆให้ด้วยเดี๋ยวระวังน้องด้วย
ตอนแรกก็ไม่ตามก็มา
ก็ยัง
กลัว
เอาตัวเองให้รอดด้วยนะ
เอาโต้อย่าเพิ่งเดิน
<laughs> เดี๋ยวทำเขาตก
อุ้ยอย่า
นะครับ
โอเค
ขึ้นไป
เก่งมาก
ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป
อันนี้ไม่ค่อยลึกมันจะเริ่มขึ้นมาเรื่อย
เลย ไปก่อนนะตามมา
เจ๊หอมมัน
ไปอ่ะ
ลึกมากเลยใช่ปะ
เย้ย
หนูยืนถึงไหม
ฟึบ อาจารย์ว่าเราไปเล่นแถวนี้กันว่า
กิ้งกือ
น่ะ
ว่าง
ตัดให้ดูหน่อยตัดให้ดูหน่อย
เขาไว้รดน้ำต้นไม้นะอันนั้นน่ะ
ตัดตัดเลยตัดเลยตัดเลย
แต่แล้วก็รดน้ำให้ดูรดน้ำ ขึ้นไปรดน้ำข้างบน
เลย
เราก็คึกเนาะ
อินมาก
เย็ดตัด โอเค
นานๆเจออะไรแบบนี้
พอแล้ว
เออ
มีปลาไหมอ่ะ
มันมีแต่ว่ามันอยู่ฝั่ง
ไม่มีปลา
มี
เฮ้ยไหนอ่ะ
มีอยู่ฝั่งนู้น เอาโต้ครับอยาก
เจ๊หอมเจ๊หอมเอาอันนี้ไปดูแล้วกัน
ขอบคุณ
โห หนักเลยเนี่ยนี่เรามาตักปลาเข็มกัน
ไม่ใช่ปลาเค็ม
ไหนอะปลาเข็ม
นี่มันจะเป็น
นี่ตามมาตามมา
ตัวปากแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวอย่างเล็กเลยตัวอย่างเล็กเลยนี่ปลาเข็ม
ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กๆปากแหลมๆอย่างนี้
นี่เนี่ยเจ๊หอมเจ๊หอมเอามาเอามาตักปลาเข็มเร็วเอามา
ใจเย็น
ไหน
ตักปลา
ไหน
ๆก็เกิน
ไหนอยู่ไหน
เรามาทำเนี่ย
ยายหนูไหน
นี่ ดูเล็
นี่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยปากแหลมๆอ่ะ
กๆแบบ
เดี๋ยวต้องเบาๆต้องค่อยๆ
เจอ กลอยมา กลอย
อยู่ตรงไหนอะ
ไม่งั้นนะหนูเอาอุ้ยหนูระวังโดนน้องก้อนเมฆ
อยู่ไหนอะ
เอาจุ่มน้ำลงไปก่อน แล้วพอมันว่ายขึ้นมาตรงขันหนูอ่ะหนูก็ตักมันขึ้นเลย
จม